วันนี้เรามาอยู่ในเกม Tom and Jerry เดี๋ยวทุกคนก็จะรู้เองว่าจะเล่น ผมขอเรียกเป็นเล่นหนูมาดู เสียงมัน จะดังไปหน่อยเดี๋ยวขอเบาเสียง นิดหนึ่ง ได้ยิน นะครับ โอเคงั้นเราตัวละครเลย อุ้ยดูแมวดี อย่างเท่อะ ดูฝั่งแมวนะครับ เกมนะเนี่ยเกม ไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ไหมว่าคือเกม โอ้ ไปจะลุกกันทำไมไอ้ฟังแมว ผมไม่เป็น โอ้โอ้โอ้เยโอ้โอ้เยเออไม่ใช่ มันกดเลยวะเออนะมันกดแล้ว เออได้เรียนสักทีปิดเสียงเพลงไว้นะเดี๋ยว เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์แล้ว เดี๋ยวมันโหลดเสร็จเดี๋ยว มาแล้วครับทุกคน นี่ บ้านผมกำลังฝน กำลังจะตก โอ้ย ปิดเก ไอ้เก
Welcome to Tom and Jerry.
เชส
The cat is on site.
ทำมันซ้อมไส้ กูต้องลายก่อนมึงกูต้องลายก่อนมึง ไอ้เพื่อน หัว อาหยอกหยอกหยอกอาหยอกหยอกหยอกแมวอยู่ไหนเนี่ย พอปิดเสียงเพลงแล้วมัน มันเป็นเกย์ขึ้นมาทันที เฮ้ยทำไมช่วงนี้ผมชอบเล่นแต่มุกเกย์วะ อ่า ก็มันเป็นเกย์ ไม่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 ใช่มันเกย์แต่มันเกย์ฝ่ายดีเกย์ฝ่ายตำรวจ อีจะ ลงไปโดนเซ็ตตูดแน่ ดีนะเมื่อกี้ไม่ลงไป เดี๋ยวแตกสลาย
Move out and grab the cheese.
เดี๋ยวแตกแน่นอนอืมอ๋อแตก ไปแล้วเพื่อน เดินแบบ ฮ่าฮ่าฮ่าแมว เฮ้ย นั่นไงข้างบนอ่ะ แมวข้างบนแมวข้างบน อาหำใหญ่ ทุกคนโดย ใจเย็นดิพี่บ่าว ขอโจมตีมึงก่อนแล้วกันพี่บ่าว ขึ้นไม่ได้คนโง่
Get out! All of you!
อ๋อไม่เอา อี I get up. I he had.
A wedge of cheese has been pushed through.
ต้องผักชีส ผักชีส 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 หาผักชีส โอ้ย อยู่ไปไปหลัก โอ้ย มา เราต้องมาช่วยเพื่อนนะ
Out! All of you! I'll teach you a lesson.
โอ้ย ไอแม่บ้านหัวฝวย เอ้า โอ้ยเจ็บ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  เออเพื่อ อืม เดี๋ยวผมไปเอาชีสก่อน เอาเพื่อนไปเอาละ มาแล้ว
A wedge of cheese has been pushed through.
มาแล้วเพื่อน ผักชีผักชี ผักชี
Crack in the wall.
โอ้ มา มาแล้ว มั่วมาแล้ว แหลกดึก โทษแต่มันจำเป็น
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rocket. A mouse has been rescued.
กำแพงออกยังกำแพงออกยัง อ้าว โทษทีเพื่อนวางกับดักไว้ นึก ฮ่าฮ่า ก็กูจะเป็นเหยื่อล่อ แล้วให้พวกเพื่อน ไม่ทันแน่ไม่ทันแน่ ไม่ทันแน่ ฮ่อเป็นไงสมองอัจฉริยะฉลาดของผมน่ะ สำหรับวันนี้ก็พอก่อน